อิทธินาคิน ภาคที่3นาคาอหังการ ตอน มายาแห่งจักรกล มีเสียงสู้รบ ดังอื้ออึงจากภายนอก พร้อมแรงสั่นสะเทือนจากกระสุนเพลิง ที่ยิงกระหน่ำเข้าใส่ สัชยาไม่อาจทนนิ่งเฉยต่อได้ นางสะบัดหน้าตัดใจผละจากวรินทร ที่ยังนอนไร้สติอยู่บนเตียง นาคาสาวก้าวเดินไปที่ช่องหน้าต่าง มีการสู้รบกันอย่างหนักหน่วงทั่วไปหมด นอกจากนั้น ยังปรากฏอสูรนิรยะร่างอ้วนใหญ่ ผิวสีดำสนิทเป็นมันวาว ริมฝีปากหนาสีแดงสดพร้อมเขี้ยวยาว พวกนั้นถือมีดคมในมือ ไล่ตะปบคว้าจับเหล่านาคา ไปเลาะเอ็นเฉือนกระดูกทั้งเป็น แล้วถลกหนังทิ้ง ปล่อยให้เหล่านาคา พากันดิ้นรนกรีดร้อง ด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส พวกกูรำ ผู้ลงทัณฑ์แห่งแดนอบาย สัชยาอุทานออกมา นางเบิกตากว้าง ร่างสั่นระริกด้วยความหวาดกลัว แต่ยังมีสติพอ ที่จะดึงกริชรัชตะออกมามองดู นางปลายตาหันไปมองร่างของวรินทร์อีกครั้ง เจ้าถูกองค์การเวทบัญชาให้คุ้มครองข้า ถึงเวลานั้นแล้ว ข้าจะดูว่าเจ้าจะปกป้องข้าอย่างไร สัชยากล่าวกับกริช ทว่าทุกอย่างยังนิ่งเงียบ แต่นางคล้ายมิใส่ใจต่อ พลันพุ่งทะยานออกไป ขึ้นสู่กายนาคาใหญ่ ถาโถมออกสู่นภากว้าง แต่ในขณะนั้นเอง ตัวกริชพลันเรืองรองด้วยเปลวแสงสีเงิน ครอบคลุมไปทั่วร่างนาคาสาว ก่อนจะเปลี่ยนนาง ให้กลายเป็นนาคาสีเงินขนาดมหึมา มีเกล็ดเป็นใบกริช ที่คมวาวเรืองประกายเจิดจ้า พวกกูรำแลเห็นแล้ว ต่างสยะยิ้มพากันโถมเข้ามาหา ทว่าพวกนั้นไม่สามารถเข้าใกล้ ร่างนาคาของสัชยาได้แม้น้อย เพราะเกล็ดที่เป็นใบกริช พลันดีดตัวออกหมุนคว้าง กรีดผ่าร่างพวกกูรำ จนขาดกระเด็นเป็นเศษชิ้นส่วน เมื่อเห็นสถานการณ์พลิกผัน เหล่านาคาที่ทดท้อ ต่างฮือโหมกลับคืน เข้าจู่โจมกองยานเพตรานิระยะอย่างรุนแรง กริชรัชตะ ในที่สุดก็ปรากฏ นับแต่มันถูกพินราลอบขโมยไป ใช้ทำลายประตูแห่งอบายจนเกิดกลียุค ครานี้คงถึงเวลาแล้ว ข้าจะเก็บมันคืนเอง วราสิธารำพึงกับตนเอง แล้วเรียกเคียวคมวาวปรากฏขึ้นในมือ ก่อนจะทะยานออกไป พวกกูรำถูกสั่งให้ถอนตัว ไปจัดการเหล่านาคาที่กำลังบ้าคลั่ง สัชยาแลเห็นวราสิทามาแต่ไกล นางโจรทยานเข้าหาทันที ทว่าวราสิทาพลันกรีดคมเคียว ปรากฏปลายพลังแหวกฝ่าอากาศมา ทำลายเกล็ดกริดนางจนแตกกระจาย เกิดรอยแผลหลั่งโลหิต แต่กลับกระตุ้นสัญชาตญาณดิบนาคา สัชยาจึงถาโถมเข้าหาอย่างไม่คิดชีวิต ชยันทราเคลื่อนพล ยานเพตราแก้วของเหล่าเทพ จากอุตระเข้ามาสมทบ ประจันหน้ากับกองกำลังเพตราโครงกระดูก ของกจินตรีแห่งแดนอบาย ทั้งสองทัพปรับแนวรบหันเข้าหากัน ดูจากกระบวนทัพ พวกนิรยะคงวางแผนมาอย่างแยบยล พวกเราจะประมาทมิได้ ชยันทราส่งสื่อผ่านไปทางมโนยาน แล้วเขาก็ส่งสัญญาณให้เข้ารุกรบโดยมิรอช้า ศาสตราเทพมากมาย ถูกกราดยิงออกไปไม่ขาดสาย บังเกิดอำนาจทำลายล้างยานเพตราโครงกระดูก ของกจินตรีไปได้จำนวนมาก พวกนิรยะจึงเคลื่อนยาน เข้าชนปะทะกองยานเหล่าเทพ ดี เป็นกลศึกที่อาจหาญนัก ดูท่าคงเหลือเพียงหนทางเดียว ชยันทราเอ่ยชม แล้วเรียกกระบี่เทพปรากฏขึ้นทั้งสองมือ ก่อนจะสลายร่าง ไปปรากฏบนยานเพตราของกจินตรี มีเหล่าพลรบนิรยะเข้าสกัดกั้น ถึงกับต้องรบกวนเทพพิฆาตชยันทรา ลงมือด้วยตนเอง นับว่าให้เกียรติข้าเกินไปแล้วกจินตรีเปรยขึ้นแล้วทะยานเข้าหา ในมือปรากฏสายแส้ ที่เรืองรองด้วยเปลวเวท พุ่งตวัดฉกใส่ชยันทราราวอสรพิษร้าย แต่ก็มีอาจผ่านมรสุมกระบี่เทพเข้าไปได้ เหนือน่านฟ้าแห่งนาคาสิตริน กองยานเพตราโครงกระดูก สีทองแดงขบวนใหญ่ ค่อยเลือนลางแล้วปรากฏขึ้น เป็นแนวยาวจากปัจจิมจดบุรพา รติจิราเป็นนายทัพหน้า โดยมีกปัญจิรามหาปราสาทเพตราเป็นทัพหลวง จินจิยาลอบดูจากยอดคีรีสูง ใกล้เขตแดนอัคควานี ของวงสายอัคคินาคา ทุกสิ่งคล้ายจะเป็นไปตามที่นางคาดคิดไว้ กลศึกครั้งนี้ของศิรณรา คล้ายมุ่งทำลายวงสายนาคาให้สิ้นซาก เตชิน จินจิยาเรียกขึ้น เมื่อเห็นทัพนาคาเคลื่อนมาอีกทางหนึ่ง เทตราพาเหล่าทัพนาคาสี่วงสาย เคลื่อนออกมาตอบรับ เตชินกับเวชนปรากฏตัวโดยพร้อมเพรียง ทั้งสามอยู่บนราชยานเพตราลำใหญ่ มีธงทิวบอกสัญลักษณ์แห่งจอมทัพโบกสะบัด พวกเจ้าอพยพชาวประชา ไปยังที่ปลอดภัยแล้วหรือ เทตราเอ่ยถาม แววเนตรนิ่งสงบ อยู่ในหทัยแห่งอิทธิอันแก่กล้า ทุกอย่างล้วนเป็นไปตาม บัญชาแห่งองค์ท่าน เวชนเอ่ยตอบ ดี ครานี้ เราจะได้รบแตกหักกับศิรนาราเสียที ข้าจะลบรอยแค้นแทนมินรีธิดาข้า เทตรากล่าว สั่งเคลื่อนพลได้ เทตราประกาศก้อง เสียงกลองศึกดังสะเทือนเลื่อนลั่น ทัพนาคาทั้งสี่วงสาย ต่างพากันเคลื่อนเข้าหาทัพเหล่านิรยะ ศิรนารายังคงสงบนิ่ง อยู่ภายในมหาปราสาทเพตรากปัญจิรา ทั่วทั้งโถงห้องมีเพียงรติจิราที่ยืนรออยู่ แววเนตรของศิรนารา ที่เพ่งมองเปลวแสงกลางห้อง ดูนิ่งงันราวรูปสลักที่ไร้ชีวิต ดูเหมือนพวกนาคา คงกระหายการศึกยิ่ง รติจิรา จงสนองตอบพวกนั้นให้สาสม ศิรนาราเปรยขึ้นอย่างแผ่วเบา รติจิราก็ค้อมศีรษะรับ เขาเพียงหันไปโบกมือคราหนึ่ง ก็ปรากฏเหล่ากูรัม และผู้ลงทันแห่งแดนอบายนับไม่ถ้วน พากันทะยานออกไป นำโดยพลศึก ในชุดเกราะสีทองแดง พร้อมโล่และดาบคม ควบทะยานอยู่บนอบายอาชา ที่มีปีกเป็นแผ่นหนังกว้าง ตรงเข้าหาทัพนาคาที่เคลื่อนเข้ามาถึง การตะลุมบอลเริ่มขึ้นทันที หยาดโลหิตสาดกระจาย เอิบอาบท้องน้ำจนแดงฉาน ตะวันใกล้อัสดง แต่เมธายังคงยืนนิ่ง อยู่ที่ยอดเนินดินสูง ห่างจากหมู่บ้านสัตยาไม่ไกล แววตาที่สงบงันทอดมองไป ยังฟากฟ้าสนธยาอย่างไร้จุดหมาย แต่มันกลับมิได้ว่างเปล่า จากสรรพสาระที่พึงมี ไม่ช้าร่างของเพนทรานาราธินกับพวก ก็ปรากฏขึ้นพร้อมชาวอรกันที่เหลือ พวกเจ้ายังยืนกรานไม่เปลี่ยนใจแน่หรือ เมธาเอ่ยถามไป สมรภูมิชั่วนิรันดร์เป็นแดนกักกันในส่วนลึกของแดนอบาย หากมิมีผู้ชำนาญทาง อย่าคิดหมายเล็ดรอดกลับออกมาได้ ข้ากับพวกเคยติดตาม ท่านอาจารย์ไกวีระไปหลายครั้ง จึงจดจำเส้นทางขึ้นใจ นอกจากพวกเราแล้ว เกรงว่าจะมิมีผู้ใดเหมาะสมอีก ศิราจินเอ่ยตอบ แต่มันอันตรายมาก แม้ชำนาญเส้นทางเพียงไร ก็ใช่ว่าจะฝ่าฟันมหาสงคราม ภายในนั้นออกมาได้ เมธาเปรยขึ้นเบาๆท่านเมธาจารย์ เมตตารับพวกเราไว้ คุณนี้สูงส่งยากทดแทน ให้พวกเราได้สนองงานท่านสักครั้งเถิด เตรลากล่าวด้วยน้ำเสียงอ้อนวอน ความจริงแล้ว ข้ามิต้องการให้ผู้ใดไปเสี่ยง หากแต่ติดงานสำคัญ การศึกขั้นแตกหักใกล้มาถึง ทันทีราคงมุ่งหวังไว้ ข้ากับอิสรินมีสัญญาใจต่อกัน ครานี้เมื่อพลรบเทพติดกับดักชาวนิรยะ ยังมีเหล่านาคาที่น่าสงสาร ด้วยเหตุดังนี้ ข้าย่อมมีอาจนิ่งดูดาย แต่เมื่อข้าไป ก็จะเข้าทางกลศึกที่ทันทีราวางไว้ งานนี้คงยากหลีกพ้น ต้องอาศัยพวกเจ้าสักครั้ง เมธากล่าว แล้วปลายตามมาหยุดที่เตรลาและศิราจิน เพียงแต่ข้ารับปาก ศิษย์พี่ไกวีระ จะคุ้มครองดูแลพวกเจ้าด้วยชีวิต จึงมิมีทางเลี่ยง ข้าจะให้เพนทรากับนราทิน ไปกับพวกเจ้าด้วย เมธากล่าวแล้วค่อยหันไป ทางศิษย์เอกทั้งสอง พวกเจ้าจงจำไว้ หากมิอาจหลีกเลี่ยงการสูญเสียได้ พวกเจ้าทั้งสอง จะต้องเป็นผู้เสียสละก่อน เข้าใจหรือไม่ เมธากล่าว ท่านอาจารย์โปรดวางใจ ทุกสิ่งจะเป็นตามที่ท่านปรารถนา เพนทราเป็นคนกล่าว พอดีมีเสียงม้าศึก ควบตะบึงเข้ามาใกล้ ทุกคนจึงหันไปมอง นรนินกับพลรบเอกอาชากว่า100ชีวิต พากันเคลื่อนเข้ามาถึง พวกเราพร้อมแล้ว นรนินกล่าว เมธาพยักหน้ารับช้าๆ เขาพลันยื่นมือออกไป อากาศว่างเบื้องหน้าพลันระเบิด และปริแตกออกส่งเสียงดังสนั่น พร้อมกระแสลม ที่พัดกันโชกมาจากรอบทิศ จงจำไว้ พวกท่านมีเวลาเพียงหนึ่งราตรี ประตูนี้จะเปิดออกอีกครั้ง จงหวนกลับมาให้ทัน มิฉะนั้น คงมิมีผู้ใดช่วยพวกท่านได้ เมธาเอ่ยบอก นรนินยังคงแววตามุ่งมั่น พวกเรารับทราบแล้ว ไป นรนินเอ่ยตอบสั้นๆ แล้วควบเอกอาชาพาพวกตน ตรงเข้าไปยังช่องเปิดนั้น ศิษย์ชาวสัตยาและอรกัน ก็พากันสลายตัวพุ่งวับตามเข้าไป แล้วรอยแตกนั้นก็พลันสลายหายวับไป นรนินจากไปแล้ว ตอนนี้ทางค่อยสะดวก ข้าจะจัดการในส่วนของวรินทร์เอง เสียงหนึ่งพลันดังบอกมา เมธาค่อยหันกลับไป มันเป็นกายแห่งมโนยานของไกวีระ ตกลง พี่ท่านลงมือได้ เชื่อว่า น้องหญิงเพวาคงใกล้มาถึงในไม่ช้า ข้าจะล่วงหน้าไปก่อน เมธากล่าว ไกวีระมิได้ตอบคำ ร่างนั้นสลายจากไป เมธาค่อยหันไปมอง ชาวสัตยาและอรกันที่เหลือ พวกเจ้าจงแยกย้ายกัน ปกป้องมหาปราสาท แห่งสสิกันทราไว้โดยรอบ ไปได้ เมธาบอกกล่าว ทั้งหมดต่างรับคำแล้วแยกย้ายกันไป อาจารย์ ท่านมิน่าต้องบีบคั้นพวกเราถึงเพียงนี้ เมธาได้แต่เปรยขึ้น กับฟากฟ้ายามอัสดง เพวาเดินตามคามุน เข้าไปในโพรงถ้ำ ที่พวกเขาพบร่างทันทีราในโลงหิน มีสยาสินกับพวกเป็นผู้นำทาง นันทิชากับยารีและกุลติมิได้มาด้วย เพวาเพียงต้องการ พบหน้าบิดาเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อมาถึงนางค่อยโบกมือ เคลื่อนลงหินนั้นลงมาที่พื้นถ้ำ แล้วกรีดนิ้วคราหนึ่ง ฝาลงหินก็พลันปริแยก หล่นลงไปสองฟากข้าง เผยให้เห็นร่างที่นอนสงบ ดังคนที่กำลังหลับไหล พ่อท่าน เมื่อวิญญาณแห่งท่าน ได้ละทิ้งซากสังขารนี้ไป นับแต่นี้ก็ต้องถือว่า ชาติภพเราสองพ่อลูก ได้สิ้นสุดลงแล้ว บทบาทในชาติภพหน้าระหว่างเรา ค่อยว่ากันอีกที เพวาเอื้อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ก่อนจะทรุดกายลงแสดงความเคารพ ซากร่างบิดาเป็นครั้งสุดท้าย แต่ยังไม่ทันที่นางจะลุกขึ้น เปลวเพลิงที่ร้อนแรงก็พลันโชติช่วงขึ้น ตลอดทั้งซากสังขารในโลงหินนั้น เพวาค่อยลุกยืน แววตานิ่งงันไร้ความรู้สึกใดๆเราไปกันได้แล้ว เพวาเอ่ยบอกแล้วหันหลังกลับ ก้าวเดินออกไปจากโพรงถ้ำนั้น พวกของคามุนก็รีบติดตามไป ภายในมโนมิติของวรินทร ร่างนาคาขนาดยักษ์ทั้งสอง กำลังต่อกรกันอย่างสุดกำลัง หนึ่งดำมะเมื่อมเป็นมันวาว อีกหนึ่งเจิดประกายแห่งวิชุสุขสว่าง ทั้งสองยิ่งสู้ยิ่งรุนแรงหนักหน่วง มีเปลวพลังศาสตร์กระจายไปทั่ว เมธามิหลงกล อภิสมาบัติของเขา ได้แผ่ขยายออกสกัดกั้น อำนาจอิทธิของทันทีราไว้ อย่ารอช้าต่อไปเลย จอมอธินาคิน จงใช้หทัยพลังแห่งข้าให้คุ้มค่าเถิด เสียงไกวีระดังขึ้น ในมโนยานของวรินทร เขาย่อมรับรู้ได้ว่า กำลังของสำนึกอสุระเริ่มอ่อนจางลง จึงตัดสินใจเผด็จศึกในคราเดียว ร่างที่ม้วนพันฝังคมเขี้ยวเข้าใส่ ที่ต้นคอของร่างนาคาแห่งสำนึกอสุระ แล้วเหวี่ยงไปกระแทก กับผาหินจนแตกกระจาย วรินทร์พุ่งตามไป ทั้งสองค่อยคืนกลับเป็นร่างแปลงมนุษย์ มือของวรินทร์ คว้าคอร่างแปลงมนุษย์ ที่ยับเยินของสำนึกอสุระ สายไปแล้ววรินทร์ จะอย่างไร เจ้าก็มีอาจหนีพ้นทันฟ้าไปได้ เพราะสิ่งที่สำนึกอสุระของเจ้าก่อไว้ หนักหนาสาหัสนัก มีเสียงดังบอกมา แต่มันมิใช่เสียงของสำนึกอสุระ เอาเถิด ทุกสิ่งที่ทำ ข้าพร้อมรับผิดชอบอย่างไร้เงื่อนไข อย่าห่วงไปเลย วรินทร์เปรยตอบ แล้วสร้างมณฑลเพลิง แผดเผาร่างของสำนึกอสุระนั้น จนสลายหายไปหมดสิ้น เขาค่อยเงยหน้ามองไปยังฟากฟ้า มันเหมือนภาพมายาที่บิดเบี้ยว ไม่ช้าเขาก็หวนคืนสู่ร่างเดิม เมื่อลืมเนตรขึ้นได้ วรินทร์ก็รีบลุกขึ้น สัชยากำลังเพลี่ยงพล้ำ จนบอบช้ำไปทั่วร่าง หยาดโลหิตอาบนอง จากบาดแผลลึกหลายแห่ง วรินทร์รีบทะยานออกไปสกัดขวางกั้น ด้วยอำนาจหทัยอิทธิของไกวีระ ได้ผลักร่างวราสิทาปลิวถอยไปไกล ร่างสัชยาคืนกลับเป็นนาคาสาวที่ยับเยิน นายท่านวรินทร์ ข้า สัชยากล่าวได้เพียงแค่นั้น ก็หมดสติลงด้วยพิษบาดแผล วรินทร์รีบอบประคองนางไว้ กริชรัชตะหมุนคว้างเข้ามาหา เขาจึงใช้อีกมือคว้าจับไว้ พอเถิด ข้าไม่ประสงค์จะทำศึกกับพวกท่านอีก ในเมื่อกริชนี้เป็นอบายศาสตรา ก็จงรับคืนไป วรินทร์กล่าวแล้วแบมือออก กริชนั้นก็หมุนคว้างเข้าไปหา วราสิทาก็รีบรับไว้ เจ้ากล่าวง่ายดายไปกระมัง หลักชีวิตที่ดับดิ้นด้วยเงื้อมือเจ้า ยังรอเรียกร้องความเป็นธรรมอยู่ จงยอมสิโรราบ รับการลงทัณฑ์แต่โดยดี วราสิทาเอ่ยบอก เรื่องนั้นข้าย่อมมิอาจปฏิเสธ หากมิใช่ข้าทดท้อสิ้นหวัง ยินยอมให้สำนึกอสุระเข้าครอบงำ ก็คงมิบังเกิดเรื่องเลวร้ายถึงเพียงนี้ ทว่าการศึกที่นาคาสิตรินยังมิสิ้น อภัยที่ข้ายังมิอาจ สนองตามเจตจำนงของท่าน วรินทร์กล่าว แล้วบรรเจิดอิทธิอภิญญาอย่างแรงกล้า สร้างเป็นมณฑลเตโชอัศนี จนฟากฟ้าและผืนปฐพีสะเทือนเลื่อนลั่น เหล่าพลรบนาคาที่เหลือ จึงพากันหวนคืนมา แล้วทั้งหมดก็สลายหายวับไปจนหมดสิ้น การศึกที่นาคาสิตริน ยิ่งมายิ่งรุนแรง แม้สูญเสียใหญ่หลวงทั้งสองฝ่าย แต่ก็ไม่มีผู้ใดยินยอมล่าถอย ทั้งเวชนและเตชิน ต่างคุมทัพเข้าประจันด้วยตนเอง ราชยานจอมทัพค่อยเคลื่อนเข้าใกล้ มหาปราสาทเพตราของศิรนารา เทตรายังคงยืนหยัดอยู่ ที่ส่วนหัวด้านหน้าราชยาน แววเนตรนิ่งงันคล้ายมีรับรู้ถึง ความโกลาหลรอบด้าน ด้วยอำนาจแห่งอิทธิเนตร จึงมิมีพลรบหรือศาสตราวุธใด กล้ำกลายเข้ามาถึงได้ ศิรนารา อย่ามัวหลีกเร้นอยู่เลย การศึกครานี้ มิใช่เจ้าอยู่ก็เป็นเราสิ้น เมื่อเจ้ากล้าที่จะลวงบุตรีเราไปฆ่า คงมิหวัดหวั่นต่อแม่เฒ่าเช่นข้ากระมัง เทตราร้องท้าไปทางมโนยาน ไม่ช้าศิรนารา ก็ค่อยปรากฏกายขึ้น ที่ยอดหอคอยของกปัญจิรา พวกเจ้าแท้จริง ก็เป็นเพียงเดรัจฉานไร้สำนึก หากมิใช่อำนาจอิทธิเนตร แห่งธีรการสวามีเจ้า ข้ามิเชื่อว่า เจ้าจะกล้าอังการถึงเพียงนี้ เอาเถิด เมื่อเจ้าอ้างถึงหนี้แค้นแต่หนหลัง เราสองก็สมควรสสางกันให้กระจ่าง ศิรนาราเอ่ยตอบ อิสรินเอ่ย มิต้องซุกซ่อน ลวงเล่นหมากกลอยู่ต่อไป หากมิใช่เจ้าตัดไมตรี สังหารพินราบุตรีข้า มีหรือข้าจะตัดใจสังหาร มินรีบุตรีเจ้าลงได้ ในเมื่อเจ้ายินยอมเล่นบทเป็นธีรการ ก็จงออกมาสสางหนี้แค้นทั้งหมด ให้จบสิ้นกันไป ศิรนาราประกาศก้องท้าทาย ธรรมรงค์อิทธิเนตร พลันเรืองแสงแพรวพราย แล้วค่อยปรากฏร่างแสงของธีรการขึ้น อย่าหวั่นเกรงไปเลยน้องหญิง ข้าจะมิมีวันทอดทิ้งให้เจ้า ต้องสู้ศึกเพียงลำพัง จงมาเถิด บัดนี้จะมิมีการแบ่งแยก เหล่าเทพและนาคาอีก พวกเราจะต่อสู้ร่วมกัน จงดู ธีรการกล่าวแล้วผายมือไป บนฟากฟ้าพลันปรากฏ ฝูงยานเพตรารัตนะจำนวนมหาศาลขึ้น นำโดยชยันทรา ขณะที่ฝ่ายศิรนารา กองยานทั้งวราสิทาและกจินตรี ก็ล้วนมาสมทบ และทางฟากฝั่งตรงข้าม พลรบเหล่าอสุรนาคา จากพนาแห่งธันรวี ก็เคลื่อนอบล้อมเข้ามา พี่ท่าน ข้าพร้อมแล้ว จงใช้ธาตุร่างข้าเถิด เทตรากล่าว อย่าห่วงไปเลย เจ้าผู้เป็นดวงหทัยแห่งข้า สองเราจะรวมเป็นหนึ่ง มิมีวันแยกจาก นับแต่นี้ไป ธีรการกล่าวแล้วก็สลายร่าง ซึมซาบเข้าไปทั่วร่างของเทตรา จนเปลี่ยนกลายเป็นร่าง จอมอธิราชันแห่งเหล่านาคาในอดีต สร้างขวัญกำลังใจแก่นาคาทั้งห้าวงสาย ไพร่รบพลศึกทยอยปรับขบวนเตรียมสู้รบใหม่ ศิรนารา วันนี้บุญคุณความแค้นทั้งหมด สมควรยุติลงเสียที ธีรการกล่าว ศิรนาราฟังแล้วพลันส่งเสียงสวนดังกึกก้อง ข้ารอเพลานี้มานานนักแล้วสหายเอ๋ย ศิรนาราเปรยตอบ พร้อมแววตาที่เรืองโรจน์ด้วยเพลิงแค้น กองกำลังทางฝ่ายนิรยะเคลื่อนเข้าหาก่อน ขณะที่ทัพเทพและอสุรนาคา ตีโอบจากสองปีก มีทัพนาคาสี่วงสายเคลื่อนตรงเข้าปะทะ การศึกจึงเริ่มขึ้นอย่างรุนแรงอีกครั้ง